สวัสดีครับ มีผู้ชมขอเรื่องราว f-16 ของไทยมาหลายครั้งแล้วนะครับ แอดมินมองว่าก็น่าสนใจดี เราลองมามองสิ่งใกล้ๆตัวเราบ้างนะครับ หลังจากที่ไปดูเรื่องราวของต่างประเทศมาเยอะแล้ว จริงๆแล้วกองทัพอากาศของไทยเนี่ยถือว่าเป็นอันดับหนึ่งทีเดียวนะครับในประเทศลุ่มแม่น้ำโขง เรามาเริ่มที่เครื่องบินรบของไทยว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม ประเภทด้วยกัน หนึ่ง Attack เครื่องบินโจมตีนะครับ สอง Fighter เครื่องบินต่อสู้ สาม Interceptor เครื่องบินขับไล่หรือว่าเครื่องบินสกัดกั้นนะครับ แบบที่หนึ่งครับ เครื่องบินโจมตีหรือว่า Attack เนี่ยของเราก็จะมี Alpha Jet f-16 เอ บี Block สิบห้า โอ ซี ยู นะครับ f-16 เอ คือรุ่นที่นั่งเดียว แล้วก็ B คือรุ่น สอง ที่นั่งนะครับ แบบที่สองก็คือเครื่องบินต่อสู้หรือว่า Fighter เราก็จะมี Jas สามสิบเก้า Gripen ซี ดี นะครับ C รุ่นที่นั่งเดียวแล้วก็ D รุ่น สอง ที่นั่ง f-16 เอ เอ็ม บี เอ็ม เอ็ม แอล ยู นะครับ f-16 เอ เอ็ม คือรุ่นที่นั่งเดียว บี เอ็ม คือรุ่น สอง ที่นั่ง แล้วก็ f-5 อี เอฟ นะครับ E รุ่นที่นั่งเดียวแล้วก็ F รุ่น สอง ที่นั่งนะครับ แบบที่สามก็คือเครื่องบินขับไล่หรือว่า Interceptor เราก็จะมี f-16 เอ ดี เอฟ นะครับ พอเรามีเครื่องบินแล้วนะครับ ก็จะมีการวางตำแหน่งหรือว่าประจำการกระจายไปตามฐานทัพอากาศในประเทศนะครับ อันนี้แอดมินจะอธิบายง่ายๆนะครับ อันดับแรกเครื่องบินโจมตีหรือว่า Attack Alpha Jet อันนี้เป็นเครื่องบินโจมตีเบานะครับ ในประเทศจะเรียกว่าปจเจ็ด เป็นเครื่องบินที่ฝรั่งเศสและก็เยอรมันร่วมกันผลิต และประเทศไทยเนี่ยซื้อต่อมาจากเยอรมันก็คือเครื่องบินมือสองนั่นเองนะครับ ซื้อมา ยี่สิบห้า ลำ เป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบสอง บาทนะครับ ก็ตกลำละ ห้าสิบเอ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันห้าร้อยสาม บาท หกสิบแปด สตางค์ และไทยก็ได้รับมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วล่ะครับ ไทยมีการปรับปรุงความสามารถหลายอย่างเพิ่มขึ้น ข้อมูลเบื้องต้นของ Alpha Jet นะครับ มีความเร็ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีพิสัยการรบอยู่ที่ หกร้อยสิบ กิโลเมตร มีปืน ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดนะครับ แล้วก็ขีปนาวุธ เอ เอ็ม ไนน์ Sidewinder ระยะยิงอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่ กิโลเมตร สอง ลูกด้วยกัน หลังจากซื้อต่อมาจากกองทัพอากาศเยอรมัน ยี่สิบห้า ลำนะครับ ใช้งานไป ยี่สิบ ลำ และอีก ห้า ลำเนี่ยเอาไว้เป็นอะไหล่นะครับ เพราะว่าน่าจะไม่มีการผลิตอีกแล้วละครับ แล้วก็เอาไปประจำการที่ฝูงบิน สองสามหนึ่ง จังหวัดอุดรธานี เครื่องบินโจมตีอีกลำก็คือ f-16 เอ บี Block สิบห้า โอ ซี ยู นะครับ โอ ซี ยู ก็มาจาก Operational Capability Upgrade นะครับ อันนี้เป็นการอัปเกรดจาก f-16 รุ่นเก่าในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เพิ่มจุดติดอาวุธเข้าไปอีก สอง จุดนะครับ ปรับปรุงเรดาร์ เพิ่มวิทยุ ยู เอช เอฟ นะครับ หรือว่า Ultra High Frequency ขยายพื้นที่แนวนอนเพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อรับน้ำหนักที่มากขึ้น ประเทศไทยได้รับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แล้วก็ประจำการอยู่ที่ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สาม จังหวัดนครราชสีมา ต่อมาเป็นเครื่องบินต่อสู้หรือว่า fighter นะครับ ไทยมีอยู่ สาม รุ่นด้วยกัน ลำแรกนะครับ Jas39 gripen ไทยมีรุ่นที่นั่งเดียว แปด ลำนะครับ รุ่น สอง ที่นั่ง สี่ ลำด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้รุ่นที่นั่งเดียวเนี่ยเหลือ เจ็ด ลำแล้วครับ ตกไป หนึ่ง ลำ จริงๆแล้วนะครับ เป็นเครื่องบินโจมตีเบานะครับสำหรับ Jas39 gripen ที่พัฒนาให้มีความสามารถเพิ่มขึ้นของสวีเดน ใช้อาวุธได้หลากหลายนะครับ ไทยซื้อ Jas39 gripen มา สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เฉลี่ยลำละ สองพันแปดร้อยสามสิบสาม ล้านบาทนะครับ อันนี้ราคาพอกับ f-35 Lightning ทู เครื่องบิน stealth ทีเดียวนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นความเร็วสูงสุด สองพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พิสัยการรบอยู่ที่ แปดร้อย กิโลเมตร มีปืน ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร หนึ่งร้อยยี่สิบ นัดนะครับ มีในรุ่นที่นั่งเดียวเท่านั้นนะครับ สลับปืนนะครับ รุ่น สอง ที่นั่งนี่ไม่มีปืนมาให้นะครับ ปัจจุบัน Jas39 gripen เนี่ยประจำการอยู่ที่ฝูงบิน เจ็ดศูนย์หนึ่ง จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เครื่องบินต่อสู้หรือว่า fighter ลำที่ สอง ก็คือ f-16 เอ เอ็ม บี เอ็ม นะครับ f-16 เอ เอ็ม บี เอ็ม ก็คือการอัปเกรด f-16 เอ บี ประเภท เอ็ม แอล ยู นะครับ หรือว่า Mid Life Update นะครับ ก็คือการอัปเดต f-16 เอ บี ที่ใกล้หมดอายุแล้วเนี่ย หรือว่าใช้งานมาถึงครึ่งนึงของอายุ Airframe แล้วให้มีระบบที่ดีขึ้นนะครับ อัปเกรดห้องนักบินนะครับ ระบบการบินให้เทียบเท่ากับ f-16 Block ห้าศูนย์ห้าสอง นะครับ เพิ่มความสามารถในการใช้อาวุธที่นำวิถีด้วยเรดาร์ โครงการอัปเกรดมีปัญหาพอสมควรนะครับ สหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากโครงการ เดิมทีเป็นโครงการร่วมระหว่างยุโรปกับสหรัฐอเมริกานะครับ f-16 เอ เอ็ม บี เอ็ม ใช้ในยุโรปซะเป็นส่วนมาก ไทยนี่ซื้อต่อมาจากสหรัฐอเมริกา สิบแปด ลำนะครับ ความสามารถที่เพิ่มขึ้นของ f-16 เอ เอ็ม บี เอ็ม ก็คือเพิ่มความสามารถในการปฏิบัติงานตอนกลางคืนได้นะครับ เพิ่มขีปนาวุธ บี วี อาร์ การเชื่อมต่อข้อมูลครับ ไทยซื้อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ปัจจุบัน f-16 เอ เอ็ม บี เอ็ม หรือว่า เอ็ม แอล ยู เนี่ยประจำการอยู่ที่ฝูงบิน สี่ศูนย์สาม ตาคลี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เครื่องบินต่อสู้หรือว่า fighter ลำที่ สาม ก็คือ f-5 อี เอฟ นะครับ Northrop f-5 อี เอฟ Tiger พัฒนาต่อมาจาก f-5 เอ บี Freedom Fighter จุดประสงค์ก็คือมาเพื่อจัดการกับ มิก ยี่สิบเอ็ด นะครับ ปัจจุบันนี้ไทยมีการอัปเกรด f-5 อี ไปเป็น f-5 Super Tigris มีเรดาร์ใหม่นะครับ ระบบการบินใหม่ จุดเด่นของ f-5 ก็คือมีความเร็วความคล่อง f-5 Super Tigris ประจำการอยู่ที่ฝูงบิน สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ จังหวัดอุบลราชธานี นี่คือ สาม เครื่องบิน fighter ของไทยนะครับ ต่อมาเป็นเครื่องบินขับไล่หรือว่า Interceptor ประเทศไทยใช้ f-16 เอ ดี เอฟ นะครับ เอ ดี เอฟ ก็มาจาก Air Defense Fighter อันนี้เป็นรุ่นพิเศษของ f-16 Block สิบห้า นะครับ ก็คือรุ่นแรกๆนั่นเองที่ปรับให้เหมาะกับภารกิจสกัดกั้นนะครับ ของกองกำลังรักษาดินแดนของสหรัฐอเมริกา หรือว่า United States Air National Guard นะครับ มีการปรับปรุงเฟรมของเครื่องบินด้วย เพิ่มระบบระบุตัวตนว่าเป็นมิตรหรือว่าศัตรูนะครับ ไอ เอฟ เอฟ นั่นเอง หรือว่า Identification Friend or Foe เพิ่มไฟสปอตไลท์นะครับด้านหน้าแล้วก็ใต้ห้องนักบินเพื่อระบุตัวตนด้วย ไทยซื้อต่อมาจากสหรัฐอเมริกาครับ พศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ แต่ว่าอายุการใช้งานนี่เหลือน้อยแล้วนะครับ แม้ว่าจะซื้อมาทีหลังเพื่อนก็ตาม อันนี้มีแผนปลดประจำการลงไป แต่ว่าตอนนี้ไม่มีงบซื้อมาทดแทนนะครับ เอฟ สิบหก เอ ดี เอฟ ประจำการอยู่ที่ฝูงบิน หนึ่งศูนย์สอง ครับ จังหวัดนครราชสีมา ส่วนเครื่องบินที่น่าสนใจอีกลำก็คือ ที ห้าสิบ ที เอช นะครับ ซื้อมาจากเกาหลีใต้ เป็นเครื่องบินฝึก และก็สามารถเป็นเครื่องบินโจมตีเบาได้ด้วยนะครับ มีแผนประจำการที่ฝูงบิน สี่ศูนย์หนึ่ง ตาคลี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ และที่เชียงใหม่ก็จะมี l สามสิบเก้า ประจำการอยู่ที่ฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง นะครับ และตอนนี้ไทยได้อัปเกรด เอฟ ห้า Tiger เป็น เอฟ ห้า Super Tigris แล้วนะครับ และ เอฟ ห้า Super Tigris เนี่ยเป็นเครื่องบินยุคที่ สี่จุดห้า เทียบเท่า Jas สามสิบเก้า Gripen ทีเดียวนะครับสำหรับเครื่องบิน เอฟ ห้า ของไทยนั้นมีประวัติการรบมากมายนะครับ และถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีประสิทธิภาพ การอัปเกรด เอฟ ห้า ของไทยก็น่าสนใจ สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับ Jas สามสิบเก้า Gripen ได้ หลังจากที่ f-16 เนี่ยเริ่มมีอายุการใช้งานน้อยลงไปอย่าง f-16 เอ ดี เอฟ นะครับ และก็ต้องปลดประจำการลงไป ตัวเลือกที่น่าสนใจก็คือ เอฟ ห้า Super Tigris ที่อัปเกรดขึ้นมานั่นเองนะครับ และเชื่อว่า Super Tigris กับ Jas สามสิบเก้า Gripen เนี่ยจะเป็นเครื่องบินหลักของไทยต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวตามคำขอของผู้ชมที่อยากทราบเรื่องราวของเครื่องบินของไทยนะครับ แล้วก็มีคนอยากทราบเรื่องราวของ f-16 ของไทย f-16 ของไทยเป็น f-16 รุ่นแรกนะครับที่มีการอัปเกรดขึ้นมา แล้วก็อายุเฟรมนี่เหลือไม่มากแล้วละครับ เพราะว่าซื้อต่อมาจากสหรัฐอเมริกา มีความสามารถในการปฏิบัติงานนี่พอสมควรทีเดียวนะครับ แต่ถ้าจะไปเทียบกับ f-16 ของสิงคโปร์คงไม่ได้ เพราะว่าสิงคโปร์เป็น f-16 ซี ดี รุ่นใหม่กว่า แล้วก็สิงคโปร์เนี่ยมีการอัปเกรดเรดาร์เป็นแบบ อี เอส เอ นะครับ ระบบอาวุธดีกว่าสำหรับ Jas สามสิบเก้า Gripen กับ f-16 นะครับ ตำแหน่งของเครื่องบินเนี่ยมันเหลื่อมกันอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบินแบบเครื่องยนต์เดี่ยวเหมือนกันก็ตามนะครับ แต่ว่า f-16 เนี่ยเหนือกว่าด้านสมรรถนะ สำหรับจำนวนเครื่องบินนะครับ Alpha Jet สิบเก้า ลำ เอฟ ห้า อี สามสิบ ลำ f-16 รวมกัน สามสิบแปด ลำ Jas สามสิบเก้า Gripen เจ็ด ลำนะครับ อันนี้ไม่รวม Gripen รุ่น สอง ที่นั่งนะครับ